นี่ทุกคน รีสอร์ท Chics Resort นะฮะเดี๋ยวเราจะ ขับรถผ่านไปอย่างนี้เนาะจะได้เห็นบรรยากาศเหมือนกับอยู่เมืองนอกนะฮะ เห็นไหมฮะนี่จะเป็นรีสอร์ทสวยมากแล้วก็จะมีบรรยากาศแบบเหมือนกับเป็นอีกรัฐหนึ่งอ่ะเหมือนสมัยตอนเวลาเราไปเรียนเมืองนอกนะฮะเราเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยฮะ จะแบบเป็นนอกเมืองออกไปนะฮะทุกคนนี่ก็กำลังสร้างเห็นไหมเป็นเรือนธงเรือนไทยสวยนะฮะ Chics Resort นี่จะอยู่ตรงเทพกุญชร27ทุกคน นะฮะ เนี่ยเขากำลังก่อสร้างแล้วก็ เลี้ยวขวาสุดทางเนี้ยก็จะไป ตลาดไทยได้เลี้ยวซ้ายก็จะไปพิพิธภัณฑ์เกษตรนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ย เลี้ยวขวาเราจะเจอวัดสีชมพู นะฮะ วัดอนันต์ทองในอนันต์การะอนันต์ทวีการะอนันต์วัดเรียกว่าวัดทวี นี่ฮะร่องรอยความเจริญกำลังมาทุกคนเรียกว่าอ๋อมันมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะ เห็นไหมฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป วัดสีชมพูพรุ่งนี้ดีไหม เดี๋ยววัดสีชมพูจะมีงานวัดด้วยนะฮะ นี่ฮะ อย่ามากัดนะฮะ หมามันก็ อันนี้เป็นข้าวเซ้งบ่อกุ้งนะฮะทุกคนเศรษฐกิจตอนนี้ลงทุนลำบากหน่อยทุกคน นี่ฮะวัดทวีการะอนันต์วัดสีชมพูจะมีงาน3 ถึง 12ใช่ไหม เราก็ถ่ายไว้ล่วงหน้าก่อนทุกคน นี่บรรยากาศ เห็นไหมฮะ สวยงาม นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราขับตรงไปเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปรังสิตนครนายกได้ไปบงกชนะฮะแถวบงกชตรงนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลองสองเรียบคลองสองทุกคน เนี่ยอีหมาน้ำมันจะชอบไล่ นะฮะ อย่ามานะ ไป ไป เนี่ยระวังแล้วมันจะแบบว่าเดี๋ยวเหอะตีด้วยไม้เลย นะฮะมันก็จะโดนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสี่ยวไอ้พวกเนี้ย นะฮะทุกคนอย่าไปหวั่นไหวกับมันนะฮะ มันไล่เราแล้วกดมอเตอร์ไซค์มาก็จะโดนฮะ เนี่ยฮะบรรยากาศโล่งโจ้งบางทีก็มีรังนกกระจาบมานะฮะรังนกกระจาบทุกคนอันนี้บึงน้ำสวยมากเลย นะฮะนี่ฮะ บึงน้ำสวยมาก นี่ฮะ บึงน้ำตรงนี้สวย ทุกคนนี่เห็นไหม นี่ฮะ บึงน้ำสวยงาม นี่ฮะเราปั่น ออกมานะเห็นไหมป้าบ้านอันนี้จะเป็นบ้านไปยิกา300 เมตรตรงนี้เลยทุกคนเป็นบ้านพักคนชรา อันนี้เข้าไป Chics Resort เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นบ้านพักคนแก่อยู่ย่านนี้นะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะ ไปดูกัน ว่าจาก Chics Resort บรรยากาศแถวนี้เนี่ย นะฮะน่าลงทุนน่าอยู่แค่ไหนทุกคนเห็นไหมฮะจะมีที่โล่งๆเยอะเลยแล้วก็ให้คนมาเช่าซื้อนะฮะทุกคนใครจะมา ทำงานแถวนี้ อยู่แถวนี้เห็นไหมฮะบ้าน บรรยากาศเหมือนเมืองนอกไหมฮะ ตรงไปก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติร.9ด้วยนะแต่เส้นนอกซ้ายมือไปอีกนะ ก็จะเป็นพหลโยธินที่มุ่งหน้าไปบางปะอินไปอยุธยาไงฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ เลิศไหม นี่ฮะ เนี่ยฮะไปเรื่อยๆนะ นี่ฮะ มีช้างจำลองนะฮะ นี่ฮะทุกคนเรามา มีตลาดขมงเขมรตลาดไทย ตลาด AEC อะไรของเขาฮะนี่ซอย32เราออกมาจากซอย27 Chics Resort ถูกไหมฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเจอตลาดใหญ่เลยนะฮะแต่เราจะตรงไปก่อนเนาะ เห็นไหมฮะ โอ้ยวุ่นวายพลุกพล่านร้านค้าเยอะนี่ฮะเราออกจากซอย27มาเจอเทพกุญชร33นี่เราจะเลี้ยวเข้านี้เลยนะทุกคน นะครับเลี้ยวเข้าไปนะเนี่ยเอาไปลง YouTube เนี่ยเดี๋ยวสิโอ้นี่สวยจังเลยต้นอะไรพี่รู้ชื่อบ้างไหม
ไม่จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เรียกชื่อเลยเหรอ
จำไม่ได้แล้ว
แล้วเนี่ยมีทั้งสองอันขอสักอันไม่ได้เหรอซ้ำทำไมอ่ะเนี่ยดูสิ
ต้นไหน โอ้เอามันถ้ามันเอาออกมันแต่นั่นไง
แต่มันสวยเนาะ โอ้
ถ้าเอาออก
เนี่ย แล้วนี่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะคุณ
เป็นข้าวพวกเม็ดนี่ไง
อ๋อ
ไงเม็ด
นี่เม็ดมันเหรอ
นี่เม็ดมันเอาไปเลยเป็นคน
ไหนเม็ดมันเอาเม็ดมา
นี่เหยียบเอาเลย
อุ้ยดีจังเลยเนี่ยมันขึ้นเหรออย่างเงี้ย
ขึ้นเหรอ
ขึ้นเอาไปยังไงเอาไปยังเม็ดมันอยู่ข้างในหรือว่าไปปัก
ได้เยอะ เม็ดมันอยู่ข้างในครับ
อุ้ยน่ารักจังเลยเนาะเนี่ยเราผ่านบ่อยเนี่ย
ด้วยพันธุ์นี้นะ
เหรอพันนี้นะ
พันธุ์นี้นะ
เอาเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งก่อน
มันออกแต่มันออกดอกออกเม็ดเยอะมากเลย
อ๋อ นู้นเนี่ยเต็มเลยพี่ดูสินี่
เต็มที่ครับ
เนี่ยเต็มเลย
เต็ม
เนี่ยทุกคนดูสิเยอะมากเลย ไปช่วยมันขยายพันธุ์นะฮะ เด็ดไปทุกคน ได้โอกาสเด็ดเขาเอาค่ะเพราะว่าเขาบอกให้เอาไปอะฮะ มันจะเยอะมากเลยอะนะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เขาจะห้ามนะฮะ ที่เขาจะเปลี่ยนใจทุกคน เนี่ยทุกคนสวยมากเลย ตำมืออะค่ะทุกคน เนี่ยดูสิ
ขายแล้วฮะ
สวย มา
อีกพันหนึ่งครับ
อันนี้อะไรอีกพันหนึ่งเหรอ
อีกพันหนึ่ง
อ๋อเหรอพันไหน อ๋อพันนี้
มันถ้ามันไม่แห้งมันจะสวยกว่านี้ลูกใหญ่กว่านี้
โอ้ยสวยเนาะ โอ้ เลิศจังเลยดูดิก็ปลูกทุกคน เนี่ยเราไปเพาะ เนี่ยเก็บไป เพราะไม่นั้นนะมันก็ตกระกำลำบากไงฮะ ก็ตกไปตรงนี้มันก็แห้งใช่ไหม เราก็ไปเพาะอันนี้ โอ้ทำไมเยอะจังเลยทุกคน จะเป็นร้านขายของเก่าอะไรของเขาเนาะอันนี้สวยมากเลยแล้วนี้อะไรอ่ะ เนี่ย อ๋ออันนี้ก็สวยนะทุกคน อันนี้ก็เจอทุกคนเราก็เด็ดสิคะ ก่อนที่เขาจะเห็นเปลี่ยนใจเพราะว่าเขาบอกว่าเด็ดได้นะฮะ เนี่ยค่ะไปปลูกเลยทุกคน อุ้ยสวย เนี่ยทุกคนสวยมากเลยทุกคน เอาไปเพาะเนาะ เนี่ยดูสิมันกำลังออกดอกพอดีเลยทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะร่วงหมดเลยทุกคน เนี่ยค่ะ มันจะร่วงหมดเลยทุกคน ต้องช่วยไปขยายพันธุ์นะฮะ เนี่ยค่ะ ต้องช่วยไปขยายพันธุ์นะฮะ นะฮะ เนี่ยค่ะเต็มเลยทุกคน ใช่ไหมฮะ ต้องเด็ดเอาไปเลี้ยงอ่ะไปปลูกแบบนี้ค่ะ ขอให้ขึ้นนะฮะลูกจ๋า นะฮะ เนี่ยค่ะ เนาะเนี่ย งามทั้งนั้นเลยทุกคนรสนะเนี่ยฮะเราจะเลี้ยวไปซอยนี้นะ เมื่อกี้ดอซอยอุดมทอง เทพกุญชร33อ่ะเราไปแล้วปั่นจักรยานอย่างเนี้ยฮะ